น้ำตาลพิจักขณาขุดภาพเก่ารื้อฟื้นความหลังเป็นเพื่อนกับคนนี้มานาน 10 ปี หนึ่งในเพื่อนแท้คบนาน 10 ปี เป็นมิตรภาพที่น่ารักและสวยงามสุดๆ เมื่อนางเอกสาว น้ำตาลพิจักขณา วงศารัตนศิลป์ล่าสุดได้ออกมาโพสต์ภาพย้อนอดีตเมื่อ 10 ปีที่แล้วคู่กับเพื่อนสนิทอย่างมีน พิมชนกแก้วลุ่มใหญ่ พร้อมทั้งเขียนข้อความว่าน้องกี้ พี่กี้ 10 กว่าปีที่แล้ว เจอเธอออนเอ็มเมื่อไหร่ @มีน_พิมชนก นอกจากความรักของทั้งสองคนแล้วมิตรภาพที่ยาวนานของทั้งคู่ก็น่ารักไม่แพ้กัน